สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศร้อนอีกวันหนึ่งของโคราช พอดีผมเห็นช่างแบงค์กำลังจะออกไปข้างนอกนะครับ เราจะไปดูกันว่า พี่แกจะ เตรียมตัวออกไปข้างนอกยังไงกันบ้างนะครับ
อ๋อวันนี้โดนตากล้องสัมภาษณ์เองเลยนะครับ ก็ตามสถานการณ์นะครับ ช่วงนี้ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆครับ อยู่ที่บ้าน นะครับ อยู่ให้หมดเลยนะครับ ผู้สูงอายุนะ เด็กแล้วก็ผู้ที่มีอาการป่วยนะครับ แต่ส่วนอย่างผมนะร่างกายแข็งแรงนะ ผมก็ต้องออกไปหาอาหารและเสบียง มาดูก่อนเหรอในการป้องกันนะ เอาที่เตรียมตัวได้ง่ายดีกว่านะครับก็คือสวมหน้ากาก แล้วก็เนี่ยฮะ แอลกอฮอล์นะครับ ขนาดพกพานะครับ อุปกรณ์กดปุ่มต่างๆนะ เคยทำไปแล้วนะครับ ไปหาดูในคลิปวิดีโอนะ มีอะไรอีก ไฟฉายอันเล็ก เผื่อเหตุฉุกเฉิน ยาอมแก้เจ็บคอ ไม่เกี่ยวนะ <laughs> คราวนี้ มีอะไรอีกไหม ยังมีอีกนะ ตัวนี้ลิปมันครับผม ขาดไม่ได้เลยนะครับ ปากแห้งนะครับ ส่วนตัวเลยนะ คือไม่ ไม่ใช้รวมกับแฟนเลยนะครับ อันนี้ซื้อแยกนะ ดูช่างแบงค์ใช้น่ารักมากนะครับ มีอะไรอีก อุปกรณ์ คาร์บนะครับ เผื่อ ไปติดอยู่ที่ไหนนะครับ ไปติดอยู่ที่ด่านแบบเขาล็อกดาวน์แล้วเขาไม่ให้กลับบ้านนะครับ ด่านอาจจะอยู่ในป่านะก็จะมีอุปกรณ์คราฟต่างๆนะ นะครับ ซึ่งน่าจะเอาชีวิตรอดได้อยู่นะครับ ก็มีมีด มีไขควง มีอะไรต่างๆ อันนี้พกไว้นะครับ แก้ขัดนะ ส่วนตัวผมพกตลอดอยู่แล้วล่ะ สุดท้าย หน้ากากอนามัยนะครับ พกไว้ขั้นต่ำนะครับ สองอัน สามอันนะครับ เผื่อหลุดหายถอดออกนะหาไม่ได้ เพราะว่า ผู้ว่าโคราช บอกไว้แล้วนะครับ ต้องใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออกไปข้างนอกครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เห็นใครไม่ใส่นี่ผมไม่รู้ว่าจับหรือเปล่านะครับ ก็แค่นี้แหละนะ จะไปข้างนอกแล้ว ไปหาเสบียงครับผม โอเค